มึงคิดแล้วว่าเรื่องแค่นี้จะทำให้ประเทศกูนี่คือ จะล้มละลายนะไม่มีทางหรอกนะ
จริงเหรอคะบอย แต่ที่แม่ได้ยินข่าวมาว่าธนาคารที่เขมรน่ะ ปิดแอปพลิเคชันหนีแล้วไม่ใช่เหรอคะ
ล่าสุดก็รัฐมนตรีช่วยการต่างประเทศใช่ไหมของเกาหลีเนี่ยเขาก็เข้าพบ สมเด็จฮุนมาเน็ตเกี่ยวกับเรื่อง คนเกาหลีที่แบบ โดนหลอกคือ ข่าวที่ออกจากเกาหลีจริงๆนะ ไม่เท่าไหร่นะแต่มันยิ่งใหญ่เนี่ยไอ้ที่พวกมึงนั่นแหละเอามาขยายกันนะเองจริงๆนะในเรื่องอย่างเงี้ย
จริงเหรอคะบอย ที่บอกว่าสื่อข่าวเกาหลีใต้อ่ะเขาไม่ได้ออกข่าวเป็นเรื่องราวใหญ่โตอะค่ะ แต่ที่แม่รู้มา เขาจัดหนักจัดเต็มกว่าประเทศไทยอีกนะคะบอยขาบอยดูนี่สิคะ ว่าสื่อข่าวเขาอ่ะบุกถึงรังสแกมเมอร์เลยนะคะบอย อย่างเงี้ยยังไม่ใช่เรื่องใหญ่ใช่ไหมคะ ยังไม่ใช่ข่าวใหญ่ใช่ไหมคะบอยค่ะ
เรื่องประเด็นพวกนี้มันไม่ใช่แบบเรื่องอะไรที่มัน ใหญ่โต ข่าวแค่ซอกนึงอะ แต่มึงเอามานี่ก็ทำให้เป็นคืบนึงอะไรอย่างเงี้ย
บอยคะข่าวศอกหนึ่งแต่คนไทยไปขยายเป็นคืบหนึ่งอย่างนั้นเหรอคะบอยคะดูให้ชัดๆนะคะ นี่ศอกหนึ่งค่ะ นี่คืบหนึ่งนะคะบอยค่ะ
มึงคิดแล้วว่าเรื่องแค่นี้จะทำให้ประเทศกูนี่คือ จะล้มละลายนะ ไม่มีทางหรอกนะ
จริงเหรอคะบอย แต่ที่แม่ได้ยินข่าวมาว่าธนาคารที่เขมรน่ะ ปิดแอปพลิเคชันหนีแล้วไม่ใช่เหรอคะประชาชนคนเขมรน่ะก็แห่กันไปเบิกเงินออกจากธนาคารกันวุ่นวายเลยไม่ใช่เหรอคะบอย อย่าปิดข่าวสิคะยอมรับความจริงบ้าง
ประเทศกูเนี่ยเริ่มจาก ที่ไม่มีอะไรเลยนะจากที่มีสงครามนะ จนแบบ เขาก็สามารถที่จะยุติสงครามได้แบบเป็นเสร็จ 100% จนมีเวลาพัฒนาประเทศนะระยะเวลาเนี่ยประมาณไม่ถึง20ไม่ถึง30 ปีดีเนี่ย ประเทศกูก็เปลี่ยนแปลงไปเยอะ
มันใช่เหรอคะบอย ที่แม่ได้ยินมาเมื่อก่อนน่ะ เขมรน่ะเจริญรุ่งเรืองกว่าไทยอีกไม่ใช่เหรอคะ แต่พอถึงยุคเขมรแดงยึดอำนาจเท่านั้นแหละค่ะ ความเจริญรุ่งเรืองของเขมรก็ต้องโรยลากลายเป็นประเทศที่ด้อยพัฒนา และประชาชนยากจนติดอันดับโลกอะค่ะบอย แม่ได้ยินมาแบบนี้นะคะบอยขา
กูก็ยังเชื่อมั่นนะว่ารัฐบาลบ้านกูเนี่ยเขาไม่ปล่อยให้ประเทศเนี่ยคือล่มจมเหมือนอะไรที่มึงคิด มึงกำลังจะล้อแบบซ้ำเติมใช่ไหม รอที่จะสมน้ำหน้าอะไรอย่างเงี้ย
อุ๊ย ใครบอกคะบอยคนไทยอ่ะไม่มีใครเขามีนิสัยแบบนั้นหรอกค่ะไม่มีคนไทยคนไหนมีนิสัยคอยซ้ำเติมคอยสมน้ำหน้าคนอื่นประเทศอื่นแบบนั้นหรอกค่ะคนไทยไม่มีนิสัยแบบนั้นค่ะคนไทยแต่ละคนอ่ะเขารอแค่จะเหยียบให้จมดินไปเลยทีเดียวแค่นั้นเองค่ะบอยเข้าใจผิดเข้าใจใหม่ได้นะคะ
เชฟไทยสายฮา สถานีเว้าพื้นคน